สวัสดีจ้าพบกับ Thai Aussie Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปช๊อปปิ้ง หรือ วันนี้จะไปซื้อรองเท้าทำงานนะคะ ก็วันตอนนี้เวลา4 โมงแล้ว ก็คือห้างปิด5 โมงนะคะ แต่เพิ่งไปเพราะว่า คนเยอะแล้วก็ขี้เกียจฝนตกด้วยนะคะวันนี้ เดี๋ยว เราก็กำลังเดินอันนี้ก็ประมาณเส้นทางจากร้านที่ แม่ทำงานนะคะ ก็ กำลังจะ ข้ามถนนไปนะคะแบบนี้ จ้ะ ถึง นี้ถึงที่ช๊อปปิ้งแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่จ้า ใช่ นี่จ้า นี่ร้านจิวนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปดูร้านรองเท้า หลายๆที่นะคะอันนี้ JD Hi-Fi นะจ๊ะ อันนี้ ฮะ เดี๋ยว เราไปดูร้านรองเท้ากันเลยค่ะ ทีนี้ฝนตกนะจ๊ะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปค่ะแล้วก็ในห้างเขาไม่ให้อัด ด้วย เป็นบางห้างนะคะเป็นบางร้านก็เลย รีบดูจ้ะดูฝนกำลังมา อันนี้กำลังเดินกลับร้านนะคะ นี่ของได้เยอะเลย ของเยอะมากเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ บาย